เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง ตะเวนตกดินเรียบร้อย ก็สิได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องแซวๆอยู่ สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลง อยู่ที่บ้านบ่าวหมีพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลายเดือนเมษาสิเข้าสู่เมษาเนาะ อากาศก็สิเริ่มร้อน จักจั่นก็ฮ้องแซวแซวอยู่ ค่ำมาก็สิได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องพี่น้องจ๋า เริ่มออกหลายแล้ว อากาศร้อนร้อน พรุ่งนี้เตรียมไปขายไอติมคือเก่าพี่น้อง ฮ้อนนี่ได้ขายดี พ่อน้องเหมยกำลังปั่นอยู่ หันมาทางนี้ เจแล่กำลังจะทำกับข้าว กับกับ
สบายดีพี่น้อง
กับข้าว
กับข้าวอีกแล้ว
อันนี้เป็นครัวหลังที่สองของเจแล่ เดี๋ยวลูกน้องพายทิพเขามาตำหลังพี่น้องจ๋า เอาพากันไปใส่คือเห็นเคียนรถอีแตกเข้าบ้านผม
ไปแก้น้ำ
น้ำไปแก้ใส่
อยู่สั่งเขาเจ้าอยู่ทุ่งนา
กินน้ำสางเนาะ เห็นอันเด็กๆอันขี่รถขึ้นวังคำหัน
ไปหาอยู่หน้าศาลาแล้วน้ำบ่มีเบิดเหลือน้ำน้อยเดียวกลับมา
เดี๋ยวมื้ออื่นไปขอดสางเฮาเนี่ยเนาะ ลงไปขอดตอนเช้า
ดู
แต่ว่าปีที่แล้วน้ำมันเหลือง
เพราะว่าหนานี่
แต่ว่าปีนี้น้ำมันใสอยู่เด้ ขอดจักว่ากินได้บ่จัก
ได้นะ
บ้านนอกเฮาพี่น้อง ขุดสาง ได้อะไรกินเจแล่วันนี้
ปลาเจ้าค่ะ
ปลาอีกแล้ว บ้านเฮาจักสิหาหยังพี่น้องหลักๆก็คือปลานี่ล่ะ
แม่
เด็กๆพากันไปตึกอยู่สระกับพ่อดงเหมย ขึ้นมา เห็นว่าได้ปลาค่อใหญ่นำว่าซั่นว่า สิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
จ้ำแล้วก็ต้ม
จ้ำปลา เมนูแบบจ้ำปลาแบบห่อผักกันเด้พี่น้องจ้าเนาะ ได้ปลาอะไรบ้าง นี่
ปลาจีน แล้วก็ปลาตะเพียนเจ้าค่ะ
อืม แล้วปลาค่อจะทำอะไรหรือจ๊ะ
ต้มเจ้าค่ะ
ต้มส้มใส่มดแดงท่านผู้ชม
แม่น
ว่าเป็นตาแซ่บแต่ปาดปลาคอตัวเดียวเบิ่งแน่นี่
ได้หม้อหนึ่ง
อันนี้คือปลาคอเด้ ปลาคอตัวเดียวปลาคอกับปลาคอไม่ไข่ ต้มส้มปลาคอเนาะ อันนี้หัวปลาเพิ่นสิต้มสดน้ำแต่ว่าเนื้อปลาเพิ่นก็สิ ซอยบางๆแล้วก็สิคั่นส้มมะนาวเนาะ แล้วก็จะอ่าไปห่อผักแล้วก็คุยแจ่ว
อืม
เมนูบ้านๆอาหารแซ่บๆพี่น้อง
หากินไปพี่น้อง
หากบหาเขียดปีนี้ก็บ่มี
อึด
ป่ากับปลาเลี้ยงในน้องสาเจ้าของเลยพี่น้องจ๋า
อืมกบน่ะลายได้มื้อนี้น่ะมาไล่ลงแซวๆได้สามโต
อายา
กบอยู่ไส
กบในหนองน่ะ
ได้กบนำบ่
ได้กบนำ
ค้างในหม้อนะ กบสามโตท่านผู้ชมเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งกบ
แล้วมันแล่นขึ้นแล่นขึ้นอีกแซวๆขึ้นนี่ตรงง่าย
มันขึ้นจากน้ำบ่
แม่น มาไล่ลงน้ำแล้วมันแล่นมันแล่นขึ้นให้มันไปจอดนั่นได้
บ่อากาศมันร้อนแล้วมันลงน้ำเนาะ
อืมอืม
พอน้องเหมือว่าได้กบ
ไงไม่ง่ายตัวนึง
เออให้ไม่ใหญ่เมื่อตัวหนึ่ง
ว่าตัวนึง
ท่านผู้ชม
ตัวแห้งอยู่ได้หนึ่งแห้งกับ
นี่
ฮะ
ได้กบสองตัวให้ไม่ใหญ่ไปตัวหนึ่ง ได้สามตัวยังเหลือสองตัว
เอามันไปใช้ทั้งหรือมันวัดลงน้ำไล่หิ้วหางไป เพราะยามันตายอยู่ต้องหักคอเลยต้องทำคุ เป็นแนวคอน
คนกับ
โอ้ยเห็นในปักซองจะเข้ามาใส่เลยแมงขนุนตุนมนสันติก้อยอะ
เออ
แต่ขายแพงโพดโพกิโลละสี่แสน
<laughs> อีหยังกินเลยละสี่แสน
อ๋อ บ่มันอึดนั่นเด้บ่ค่อยมี
แต่อย่าขายเด้อ
เพิ่นขายกิโลละสี่แสนมาสั่นว่าบ่กล้ากินดอกว่ะ
ตาชื่อของข่อยได้อข่อยจะ
คันฝนตกน่ะของกินบ่ได้อึดพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าสิแห้งแล้งแหน่จักหน่อยเนาะ
เนาะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าปีนี้เป็นปีแปดสองหนว่าซั่น แห้งแล้งฝนก็สิตกช้า ถ้าฝนตกนะจักกะจอกจักกะจัน แมงจีนูนก็ออกเนาะปีนี้ใบไม้ป่งแล้วยังบ่เห็นแมงจีนูนอยู่เด้ ดินมันแห้งแล้ง
ปกติเดือนนี้ก็ได้กินได้
เออปกติได้ไปส่องแมงจีนูนไปจับแมงจีนูนแล้ว บ้านเฮาก็สิหากินตามธรรมชาติพี่น้อง แต่ว่ายามฝนน่ะบ่อึดแนวกินเนาะปูปลากุ้งหอยหน่อไม้ กบเขียดก็พอได้กิน หลายอย่างอยู่แต่หน้าแล้งนี่บ่ค่อยมีแบบก็สิแห้งแล้งจั่งซี้ล่ะตามสภาพอากาศ
เดี๋ยวให้ แดง
ทางพุ่นยังพากันปั้นไอติมอยู่ ตามปั้นไอติมขายเนาะ มันฮ้อน ขายจังได๋ก็ได้ขาย
แม่
สาวแสงอ่ะ จนบ่ได้ปิดร้านจนค่ำจนมืด ขายดีลูกค้าก็เที่ยวซื้อน้ำอยู่เบิดมื้อ
แดดอะไรอยู่มันแห้งแดด
มันแดดฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว
ฝนก็บ่ตกเนาะ
ฝนก็บ่ตก เขาเจ้าพายุสิเข้าแต่ว่าจักมันเข้าทางไหนบ่เห็นพายุดอก อยากให้มันตกอยู่ ถ้าฝนตกหญ้ามันก็ปงงัวควายก็บ่อึดหญ้ากินเนาะ
ฝนก็
ดินก็ซุ่มอันนี้พอแห้งแล้ง น้ำบ่เคยบกก็บก ปีนี้แห้งคักแห้งแน่ แห้งเบิดแล้วซะเนี่ย บางค่ำนี่ก็ยายรุ่นลงไปงมป่าจักเพิ่นได้จักโตนี่มันแห้ง เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิลงไปงมอยู่ จะต้มส้มปลาค่อพี่น้อง แล้วก็เมนูลาบซอยเจแล่
ไม่รู้
เดี๋ยวเด็กๆตามมา หมอพดและบุญ เอาปลาไปลง
มาอยู่อะ
ลวกนะฮะ
อันนั้นลวกสุกบ่
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเมนูกับข้าว
มา
หลักๆก็คือปลานั่นเอง
ต้มปลาโคยายแซ่บมาก
เนาะ ว้าวอันนี้คือต้มปลาคอใหญ่พี่น้องจ๋า
แม่ไข่
เป็นแต่แซ่บคักแม่นบ่
ผีไข่
เดี๋ยวแซ่บเลย
อือหือ
นี่มาชิชัวให้เบิ่ง
โอ้ยอย่าแซะตอนนี้ค่อยจ่อง
เอาญาติ
นี่ต้มปลาคอท่านผู้ชม
เอาสิกินขังผักชีก่อน
เนาะ อันนี้อันนี้แบบสุกได้ขัวสุกลวกสุกอันนี้แบบดิบนะจ๊ะ
จ้า
ลายขนาด
ห่อกับผักกระโดน แล้วคุยแจ่วเจเล่กำลังอ่า
พิเศษพิเศษ กำลังสิก้อยพี่น้อง
เมนู
สบายด
สบายดีเด้อพี่
ี
ปลาอีกแล้ว
น้องจ้า จะได้สละไม่ใช่ แน่ใจนะ คันกิน
กินแต่ปลาแต่ไม่ได้กินสมองปลาเด้
หัวมันอยู่ใส่
กินแต่สมอง
หลักๆก็คือ
สมองมันอยู่
แต่ไม่กินสมองปลา
ปลาแหละส่วนใหญ่ที่กินเนาะกุ้งปลาซิวก็พอได้กินอยู่
มืออื่นไปสอนเอาเนาะตัวมันสำคัญนะมันบ่รอดดอก
ปลา
ตรงมันสำคัญ น้ำมันหน่อยเร็ว มาสิบ
มันส่อนบ่ได้มันมีแต่หินน้ำหนอ โกะเกะๆมันสอนมันบ่ปลา
ไปทางใดสิได้ซะนะ เจ้ากะเขาตีนหูดังนะกับปวนมาลง มันเป็นกุ้งเด้อ มันเป็นกุ้ง
ไปล้างมือใหม่เด้อ่
นี เรียบร้อยท่านผู้ชม
โอ้โหอย่า
พร้อมเสิร์ฟ
นอนตัวมึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปจองพื้นที่
ย่ออยู่ค่ะ
อาหารเย็นนี้
โตไปตึกป่าปฏิยักยัง
อย่ามาเมย
เขากินเจ้า
มามาพี่น้องจ๋า
ไม่ได้ในสายนี่นะ
ก็น้อง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง ลงมือ
เอาเยี่ยมครับ มีโจ๊กมาใช้ตัวนี้ปลัก
สวัสดีดีเนี่ยวางสะก่อนแน่
บายดี
สบาย
ตัวปลาเขาเนี่ยคือใส่ไข่มดแดงสู
บ่มีบ่แดง
เอาลายหาห้างหมดแดงยังบ่มี ไปห้างใดก็มีแต่ห้างห้าง
มีแต่แหน่มัน
มีแต่แง่
ก็ได้ไข่
นะห้างมดแดงนั่นต้นคู่นี่เป็น
นั่นอยู่ในอันนั้นนะ
สบายดี
ในต้นอันใบใหญ่อันเด้
ในต้นอันนี้นะในต้นอันกกขี้มอนมันก็เอาแล้วเลยป้านไม่เป่งลายเลย
อย่ามาอีกซะบุญ
พอแล้วไอ้มั้ย
ทางมันอีจะในหัวท่านผู้ชม
มามาพี่น้อง ติบเข่าวติบไผติบมัน แต่ว่าบ่เห็นอ่า หลังจากที่แล้วงานก็ยังบ่เห็นหน้ายาลีอยู่พี่น้อง อันนางเมื่อยหรือจังไหนโบหรือนางมีของกินหรือจังได
นางสลบ
เออ ตามไปมากินข้าวมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นว่ากินโลด
มีลูกปีกประวัน
ก็เลยบ่เห็น
แสดงว่าเรางอกบ่
มามาเอาไผมาน่ะนะ
แจ่วห่อน
รถไผ ฮะ
คนละสี
เขาจะเขามารับเข้าไปจาก
รถไผ รถใครมา
ฮะ
ใครนัดมา
สงสัยกิ๊ก
ไม่รู้เขามาทวงหนี้มาทวง
ตายแล้วงานอยู่
ว่ามีจะว่า
นี่ยังไม่ได้จ่ายเบิดอยู่
ค่าเต้นยังไม่ได้จ่ายจักบาท
แล้วแต่
เอาไปกินเบิดแหละ
ถ้าไม่ใช่คนจัดงานนะ
นี่
คนจัดงานนะ
ไม่ใช่คนจัดงาน
นี่ใครนี่มันบ่ทำอย่าว่าหลาย
นี่เหรอ
มันนะครับ
บักช่างมาทำหน่อยมา
เฮ้ยเฮ้ย
ตามอยู่อ่ะ
เอออีอันนี้
เฮ้ยจะมาทวงค่าหนี้บ่ ยังบ่มีเลยเข่าบ่ทันได้ขายหน้ากับบ่มีผู้ซื้อ เอายังบ่ได้ขายอยู่คุ้ยน่ะก็ดีทุกคนสุเป็นหนี้ซะพี่น้องเอ้ย
สิขายบุญผัวแล้วกันนะ
มึงขึ้นมานี่ก่อน เว้นบอกหมูต้มบักข้อง่ายยังบ่อยากแจกบ่
เขากินบ่อยมั้ย
อย่าเพิ่มเมื่อ
ปิดก้อนรถน่ะ
น้ำมันคือหลายแท้
เขาเติมน้ำท่าเขาบ่ได้เติมน้ำมัน
มันลิตรละบาท
รวยคักเนาะ
รวยคักเนาะ
แม่ร้านมันรวยคักเลย
รวยคักเนาะ
น้องอยู่ในรถนั่นก็เลยบุกปิด
รถ
หากินต้ม
รถเราเราเนี่ยนะมันกินน้ำท่าได้ทำแล้วเติมน้ำมันจะได้
เจ้าบ่ฮู้จักที่ทำเขาน่ะสวยและรวยมาก บ่คืออำมาลาได้สวยและสวยมาก
รวยเล่รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีนี่
มีนี่นะบาทจะลงแขนลงตาย
คอนโดมีนี่
สุดท้ายแถมยังไม่มีอะไรจะแดกอีกบ่ทำ
ปลาแดกก็มีแต่หาย
ไปเต็มให้
สดก็ร้อยบวงหนึ่ง
ครับด้วยครับ มันแทบมึงก็ปล่อยตัวใหญ่น่ะ
เรามากับน้องสาวเรา
ตัวใหญ่มันปล่อยแล้วบ้าว่าเอ้าไปใช้ทางก่อนจุ๋มลงนะจับหางอยู่ไล่ไปแล้วโอ้ยจะได้เด้
ย่าแล้วทำ บ่อิ่มแล้ว
หัวหน้าบอกว่าถ้าใครไปกินเป็นมือกล้องด้วย
ไม่กินดอกอะไรกัน
เอา
เมยได้อิ่ม
อาหารมองเข้า
แทนหัวหน้าหัวหน้าหิวข้าว
เอ้าบาทนี่ว่ามีทางเข้า
ไปจับบัตรคิวก่อน
สุวรรณสันแบบสีได้พี่น้อง เจ๊กระเตียอยู่
หลายคนกินอย่างซี่ละอืม แซ่บกินหยังก็แซ่บ
จำประเด็น
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
เอาตอนปลาใหญ่หายไปใส่เรียอยู่บ้าน
เอ้าเนาะเลี้ยวมาเพราะว่า
มื้ออื่นเราไปนั่งมา
ห้างเข้ามาแล้วบ่มีป่า
สีมอนคอยบอกคอยจองตอนป่าตอนนั้นน่ะ
นี่มันอาจจะเอาตอนนี้
ลองก็ยังไว้อะ
เอ้าเมื่อกี้เขาออกไปแป๊บเดียว
แย่งกันกินจังซี่ละพี่น้องจ๋า อืม มีหยังก็กินน้ำกันอยู่ตรงนี้ล่ะ
เมื่อใดบ่มีกับข้าวกิน
อืม
นั่นมัน
เมื่อใดบ่มีแนวกินกับแยกย้ายเฮือนไผเฮือนมัน
มา
คันมีแนวกินจังเรียก
ครับ อื่นเรื่องนี้หลายอย่างเราเลาะเบิ่งอยู่เด้อ เพื่อมันขึ้นมาในแทน
เอาเขามาทวงหนี้อำมาลาอีหลีเนี่ย
กะแม่น
เอา
ไอ้ที่ผม
อากาศก็ร้อนพี่น้องจ๋า
ฮ้อนจนออกกระห่มก็บ่ได้มันนี่แห้งหนักกว่าเมื่อวานปรากฏว่า
ยังว่าป๊าดนอน
เป็นตาอยากนอนแช่น้ำจักบาทอะ
ได้ก็ได้ นอนก็นอนบ่ได้มันร้อน
ไม่มีผักอีเลิศเหรอผักอีเลิศ
นางเลือดนางเลือด
ว่าสุภาพแน่บ่
เราจะบ่ปีน
เราสุภาพแน่เนาะ
ภาษาอีสานก็มีแต่อีทั้งนั้นแหละทำสิไปเอิ้นนางเลิศจังได เขาเอิ้นพักอีเลิศ อืม ภาษาอีสานมันเฮาคำว่าอีบ่แม่นว่าคำหยาบเด้พี่น้อง ผักอีเลิศ
ใส่ลักๆกัน
ขนาดผักยังเอิ้นอี
เออ
ผักอีตู
เออ
ขนาดพ่อยังเอิ้นว่าอีพ่อ เออ ขนาดแม่ยังเอิ้นว่าอีแม่ อืม ถ้าว่าเมียเนี่ยเขาเอิ้นว่าอีห่าเอาบ่แม่น เออบ่แม่นเด้อ
ว่าน้องว่าบักเขา
น้องๆกันแล้วเลยล่ะโอ้ยจะจับมือได้ข่อย
นี่แหละทำไปฆ่าคนมันอยู่น้ำแม่จะนี่เปลี่ยนให้ชื่อข่อย
เอิ้นว่าอะไร
สอนภาษาอีสานมือละคำเนาะเสนอคำว่าอี
เขาเปลี่ยนชื่อให้บ่แม่นซ้ำ
พระอีตูพระอีเลิศพระอีหิน
ฮ่า
คำว่าอีไม่ใช่คำหยาบนะจ๊ะ เป็นคำนำหน้าของการเรียกเนาะอีพ่ออีแม่
อีปอบ
ง่ายวะ
อีนายอีนายอีนายน่ะแปลว่าจังได๋ซะอีนาย
ผู้ไทย ภาษาผู้ไทยคือว่าอีนายอีนายคือ
อีนาย
แม่ยายเพิ่นบอก
ใหญ่
เออคือแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่
แล้วแม่ยายหั่นแล้ว
อีตาก็คือพ่อเฒ่า
อีตาอีนาย
อีตาอีนาย ภาษาไทยผู้ไทย
เด้ภาษาอันพรบ้านผู้แผบนี่แหละอีตาอีไหน
อ้าวบันไดลมใส่กันไปได้
อืมบัดอีไหนเพิ่นมามื้อน่ะบอกว่าไปแล้วแม่ไปหาเก่าให้อีไหนกินเพิ่นว่าบ่ไปหาให้อีไหนเพิ่นหิวข้าวดอ
แม่นบ่ซิมอน บ้านพ่อเจ้าเอิ้นเอานี่บ่สุพ่อมื้อน่ะขอยได้ยินอันเอิ้นพ่อเจ้าเอิ้นแม่เจ้าว่าอีห่าว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
ได้อีห่าชื่ออีไหนห่า
เอา
ใจ
เฮฮาพี่น้อง อย่าถือสาเด้อพี่น้องจ๋าคุยตลกเฮฮา
แม่ของใจเอิ้นบ่คือกันข่อยไปบ้านย่าข่อยไม้ย่าข่อยใส่บ้านหาไปเก็บหอมเกี่ยวข่อยย่างอ้อมโจนหอมสวนหาหอมเกี่ยวกับ
เอาคนมาอยู่กันไม่คือกันแล้ว
ย่างจนเมื่อยย่างลงไปลงมาแล้วไปพ่อเอื้อยแต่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 ในใส่หอมเกี่ยว อันเด้แล้วแบบอืมเป็นแล้วหอมเสริมซะแน่
หอมเขียว
ย่างจนเมื่อย
ข่อยมาตำบิดแม่อีน้อยให้ไปแม่น้องเมยให้ไปเก็บมันผักขี้ม่อนล้อไปบ่มีเก็บเอาแต่ใบชมโกยมาบ่มีใบขี้ม่อน
อ่ะผู้ได้ก็เอ่ยยังไง
ใบใบชมโกย
เก็บยังหอบ่ได้ว่าบ่มี
แต่ละภาคก็เอิ้นเพื่อนเนาะคือภาคอีเลิศเนี่ย ถ้าภาษาไทยคือเอิ้นว่าใบสะพู
นะ
เนาะ
ไทยก็เอิ้นใบ
ผักอีตูกับใบแมงลักจังซี่
คันเฮาผู้บ่ฮู้ก็งงมึนตึบไปเนาะ
ผักเสริมภาษาละแหน่
เขาก็เข้าใจแต่บางค
อืม
อย่างเช่นคำว่า
ว่าอะไรท
ำหยังหยัง
เช่นว่าคำหยังเข้าใจ
จะเข้าใจ
เข้ากับเป้ย
เข้ากับเบอร์
อันนั้นเป็นภาษาไทยภาษาผู้ไทย
ไทยอะนะว่าภาษา
กินข้าวกับปีเลอ
ไปกินข้าวกับติว
ผันบ่จ้ะ
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า นี่แหละแย่งกันกินจังซี่แหละแซ่บ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อาหารบ้านๆต้มปลาคอ
พอเสร็จงานแล้วก็หาปูหาปลากิน
ที่ไว้
ขอห้องให้จะอยาก
เดี๋ยวมื้ออื่นว่าอุ้ยมื้ออื่นวันจันทร์นี่เนาะเด็กๆเข้าโรงเรียนบ่นี่
แม่
บ่สิมากระใจ อุ้ยว่าสิพาไปงมป่าอยู่มื้ออื่นเช้าแหม
มันไปไม่ได้น้องจำ
ม่อมตอนเที่ยงแล้ว
เข้าโรงเรียนพรุ่งนี้
ตอนแรกข่าวอยู่บ่
วันจันทร์ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอนนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้าสบายดี
สบายดี
เอาอันย้ายบ้านตรงขาดนะเพื่อนมาคือจูด
เพื่อนมาพอดีมาเด้อถู
มาทวงอีกมา
เอา รถผู้ใดมาอีกแหละ
กูละเมื่อยไปจกเงินแล้วบ่มีแล้วนี่
มาทวงหนี้อีกแล้วว่ารถผู้ใดนะ อุ้ยพี่น้องขออนุญาตปิดกล้องเพราะเจ้าหนี้มาทวง
อ้าว